เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับ ซีเดีย ปี 02 นะปี 2002 สภาพยังดีปียังใหม่ครับเอาไปขี่ใช้งานกันได้สบายกันแดดกันฝนเดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดสบายครับใช้น้ำมันล้วนๆไม่แก๊สเครื่องหัวฉีด 1,600 ซีซี แม็กสวยๆเลยทีเดียวนะครับยางดอกหนาๆใช้อีกยาวๆยางอะไหล่ก็มีให้ครบ มีชุดเครื่องเสียงมีแผงซาวด์ให้ด้วยนะครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นเกียร์ธรรมดาขับมันๆกระจกไฟฟ้า มีแอมป์2ตัวนะครับเครื่องเสียงมีแอมป์2ตัวห้องเครื่องเดิมๆชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับเปิดกันลั่นๆได้เลย ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เล่มเอกสารครบ ราคาเปิดไว้ที่ 49,000 บาทนะครับเอาไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคา พิกัดดูรถอยู่โคราชนะครับแถวแถวไปรษณีย์กุจิสูงเนินครับ ก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ครับก่อนออกเดินทางจะได้ไม่คลาดกันเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ